สวัสดีทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำซีรีส์ต่อกันแต่ไม่ใช่เรื่องของ EP 66 67 68 นะคะที่เราทำกันไปค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องใหม่นะคะมาค่ะเดี๋ยว เราก็ต้องมาจัด ตรงจัดต่อก่อนนะคะมา โอเค นะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำตัวละครก่อนเลยค่ะ ซึ่งแนะนำตัวละคร นะคะเราว่า อันนี้นะคะ อันนี้ เรานะ มาค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะแต่งเอาจริงแล้วนะคะซึ่งจะไม่มีการพลาดวันลายอีกต่อไปค่ะ มาเดี๋ยวเรา นะคะจะมาแต่งตัว ทำละครกันนะคะ อันนี้คือ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาลบไอ้ พวก กระเทยนี่ก่อนนะคะมาค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันก่อนค่ะซึ่ง ไม่เจน อ๋อทุกคนก็ต้อง รอสักครู่นิดนึงนะคะตรงที่มันไม่ได้ขึ้นพลาดคือมันเจนอยู่นะคะซึ่งเจน แบบกำลังโหลดอยู่อะไรประมาณนี้ โอเคนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาแต่งตัวละคร ก่อนค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเราจะ มานะคะซึ่งแม่อาจจะแบบ อันนี้นะคะเราว่าเราอย่างนี้กันดีกว่าค่ะ มาเดี๋ยวเรานะคะก็จะกดไปตรงนี้นั่นเองกดไปที่หน้าตานะคะอะไรเนี่ยทำได้แค่เหม็น และฉัน โอ้ อันนี้นะคะคือ แล้วก็ให้หลังจากนั้นเราเลื่อนมาก่อนนะคะก็จะเจอกับหน้านี้ กดไปเลยเหลือจะเอาเป็นหน้านี้ก็ได้ค่ะหน้าแบบ นี้นะ แต่เราว่าเอาหน้าแบบนี้ดีกว่า เพราะว่า นะคะ โอเคค่ะ ส่วนอันต่อไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยลองกดไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้ามันต่ำเกินนะคะ ก็ต้องเอาคิ้วที่มันแบบโล่งๆนิดนึง หาคิ้วโล่งๆค่ะ หาคิ้วโล่งๆนะคะ เรานะก็จะแบบหาคิ้วโล่งๆ แต่ก็ยังไม่เจอเลย คิ้วโล่งๆเหรอ แต่ถ้าไม่โล่งอะ ไม่โล่งก็งั้นแหละค่ะ แล้วให้ทุกคนนะคะทำการเอาแบบขนตาแบบเฉยๆมาใส่นั่นเองค่ะ แล้วก็ พิมพ์นะคะว่า พิมพ์ตามนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ พิมพ์ไปก่อนนะคะ มาค่ะ อันนี้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเปิดไว้แล้วกันเผื่อคนที่จำไม่ได้นะคะ โอเค ซึ่งเรานะคะก็ต้องพิมพ์ไป นี่นะคะ ซึ่งทุกคนก็ต้องแบบ จนไปตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ให้ หาเป็นแบบ รอยแดงๆนะคะ แบบรอยแดงๆเนี่ยแดงๆนะคะ แต่ว่าทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่ามันมีอยู่นะ ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันก็ตุยหนุยนิดนึงนะคะ โอเค แสดงเหลือทุกคนจะวันนี้ก็ได้นะคะ ไหนๆอันนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็มี ความเป็นไอ้นี่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป หาคิ้วกันค่ะ หาคิ้ว นะคะ คิ้วแบบเนี้ย หรือว่าจะเป็นคิ้วแบบนี้ก็ได้นะคะ จะได้เพิ่มแบบ ความเจ๋งๆขึ้นมานะคะ ถ้างั้นเอานี้ออกดีกว่า อันนี้นะคะ เอาคิ้วไม่มาด้วยอ่ะ เอาไงดี เอาไงดี อ่ะ ถ้างั้นสรุปว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นคิ้วแบบนี้แทน นะขนตาใหม่ แล้วก็เอาแบบนี้เลยนี่มันก็จะติดออกมาเห็นทุกคนนะคะ ซึ่งมันก็จะแปลกๆนิดนึงใช่ไหม ไหนมันแปลกๆใช่ไหม อันนี้นะคะเราว่าต้องแบบ เป็นหัวเหมือนเดิมนะ เผื่อเราลองเอาแบบ เหลือเราก็จะแบบ เอาเซิร์ฟนี้นะคะโอ้โหแบบ เหมือนหลับตาไอเนี้ยคืออันเนี้ยคือดีทงอันเนี้ยคือ detail ใหม่เลยนะ detail ใหม่ของเคสเลยนะเนี่ย สวยนะ เออสวยอ่ะ คือก็สวยอยู่แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบไอ้ตุ้ยนุ้ยนี้ออกก็สามารถเอาออกได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า เพิ่มความน่ารักขึ้นมาหน่อยน่ารักสดใส แต่ว่าของเคสไม่เอาแล้วแล้วก็เป็นรอย <laughs> อันนี้ ไปก่อนนะคะส่วนอันนี้เอา ครบสี่แล้วเหรอ สี่ ตามที่คิด โอเคนะคะซึ่งเราไม่มีแว่นนะคะเราก็ต้องมาใส่ แว่นให้เขาก่อนนะคะแต่ว่าเรียกว่าแว่นมันนี่มาก็ได้นะคะซึ่ง เพื่อนของเคสบางคนเนี่ยก็ชอบ ก็บางคนก็แบบเรียกเป็นชื่อบางคน บางครั้งก็อาจจะเรียกแว่นมันนี่มาอะไรประมาณเนี้ย นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะ แล้วก็ถือน้องหมี ดำด้วยนะคะเดี๋ยวอันนี้ไว้ตรงไหน โอ้ ดีเลย แต่ว่ามันไม่ตรงปากอะไม่เป็นไรช่างมันก็ถือเป็นน้องหมีนะคะแล้วก็เป็นแบบคำพวกเนี้ย เอาคำพวกเนี้ยแบบ เหมือนแบบ เหมือนเอาอันนี้ กัน เอ็ม <laughs> ไม่ มาเดี๋ยวเราว่าเราควรเอาอันนี้ดีกว่านะคะ เราจะลองเอาคำว่า shut up หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยว มันครบจริงเหรอ หนึ่งสอง มันใส่ได้แค่3อันเนาะ เพิ่งรู้โอ้โห นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแบบ ใส่ตรงนี้กัน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาใส่เป็นสร้อยคอกันนะคะซึ่งสร้อยคอก็เอา มีนามว่าให้เลือกกันนี้นะคะโอ้ไม่ได้ไม่ได้บ่ได้เด้อ โอเคลองเอาอันนี้ก่อน เหมือนเดิม ถ้างั้นเอานี้เลิศเลิศเลิศเอานี้แหละเอานี้แหละ แล้วส่วนทรงผมใช่ไหมเดี๋ยวเราว่าเราสูงเกินไปไหม ทุกคนรู้แหละ ว่าทำไงดี เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเคนะคะ แล้วก็ให้เขียน ตัว v v dot 3ไม่ใช่ มันไม่ใช่ dot แล้วอะ มาซึ่งอันนี้น่าจะต้องมีแล้วนะ เนี่ย อันนี้นะคะก็จะคือแบบตาน่ารักแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่เข้าแบบเนี้ย <laughs> เนี่ยมันโดนติดนะคะ ซึ่ง ทุกคนก็ต้องคงยังไปต่ออยู่นะ อุ้ยตานี้ก็น่ารักอยู่นะ แต่ว่ามันไม่เข้ากันเลย มันยิ่งอุบาทขึ้นเลย เนี่ยเราต้องหาตาแบบนี้ ตาแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันต่ำเกิน นี่เลย อันที่ฉันหมายถึง มาแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะได้แล้วค่ะ ซึ่งเราก็จะได้หน้าสวยๆเลยนะคะ เหลือว่าถ้าใครแบบไม่มีตัวเอลคอดแบบเนี้ยก็สามารถใช้ของฟรีได้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาสอนก่อนว่าใช้ของฟรียังไง ไปดูกันเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอ save ตัวละครก่อน อันนี้ไม่ได้ save ตัวละครนะคะ ซึ่ง มาค่ะเดี๋ยวรอ อันนี้เดี๋ยวเรารอผล งานสร้าง นะคะ ไหนมาดูผลงานสร้างก่อนว่าสร้างเยอะแค่ไหน นี่เลยค่ะ <laughs> สร้างเยอะมาก อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองแบบ บันทึกลายใหม่นะคะ ก็จะตั้งชื่อให้ว่า ซึ่งก็ต้องเป็น ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ ภาษาไทยมันไม่ได้นั่นเอง เราก็เขียนเล่นๆว่ามีเฉยๆด้วยกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาสอนกันเลย ให้เริ่มแรกนะคะ ทุกคนไป Marketplace แล้วก็ให้กดไปตรงอวตารค่ะ กดไปเลย นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนหา3ขีดเหมือน อย่างนี้นะคะ เหมือนอันนี้ค่ะ อวตารน่าจะตั้ง reset ใหม่อ่ะทำไมมันไม่มีอ่ะ รู้แล้วทำยังไงดีให้ทุกคน นะคะกดไปตรง นี้แล้วก็กดไปตรงที่ซื้อแล้วนะคะแล้วก็เลือกเพิ่มเติมนะคะมันน่าจะต้องมีนะเนี่ยได้แล้วนะคะน่าจะต้องกดร่างกายค่ะ โอเคนะคะแล้วให้ทุกคนกด3ขีดแล้วก็ เลื่อนลง แล้วก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมมันต้องเลื่อนมาเลยให้กดไปราคาต่ำไปสูงนั่นเองค่ะกดไปเลยแล้วก็กดปรับใช้นะคะ แล้วก็ไป ฤดูร้อนนั่นเองนะคะแล้วก็ ไปกดเอาเลยค่ะเหลือถ้าอยากสวยกว่านี้ต้องเอาตัวแบบเนี้ย อย่างแบบอย่างเงี้ยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมา ทำให้ดูกันเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำแบบนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่ามันจะได้สวยหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้เชดนะคะมาทำให้ทุกคนดูนั่นเอง summer ฤดูร้อนนะซึ่งมันมีความแบบ เนี่ยมีความเอวคอด นะคะมาค่ะเดี๋ยวเริ่มแรกเป็นแบบนี้ก่อนเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยว เรามาลองดูกัน นะคะซึ่งเข้ามาแล้วทุกคนก็ต้องรอให้มันกดเล่นได้ก่อนโอ้โห วางอะไรกลางบ้านเนี่ย นี่นะคะซึ่ง ทุกคนเนี่ย กดเล่นปุ๊บใช่ไหมคะมาเดี๋ยวเรา มา save เดี๋ยวเรามา save แบบ เดี๋ยวเรามา save เพื่อนของเราก่อนนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะกด reset นั่นเองนะคะเดี๋ยว reset กดตรงไหน นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะกด reset ตัวเองนั่นเองค่ะคือมันต้องมีปุ่ม reset หน่อยไหมอ๋อนี่ไงปุ่ม reset นะคะ แล้วก็ให้กด reset เลยนี่เราก็จะได้แบบนี้แล้วใช่ไหม คะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยต้องเดี๋ยวทุกคนโอ้ อันนี้ เนมรักโอ้ ตัวเล็กโคตรโหแล้วมาเล่นบอลตรงเนี้ย อุบาทจริง มานะคะเดี๋ยวเรามาแต่งตรงนี้ก็ได้นะแล้วให้ทุกคนเนี่ยหาแบบ เสื้อแขนสั้นก็ได้แต่แขนยาวก็ได้ให้มันปิดบังตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาใส่เสื้อตัวนี้ก่อนเนี่ยมันก็จะพอเห็นนิดนึงแต่ว่าเสื้อก็ต้องแนบเนียนนิดนึงนะคะเพราะตรงนี้มันแอบเห็นอยู่ ตัวกระจ้อยหนึ่ง นะคะไหนอันนี้ได้หรือเปล่ารอดหรือเปล่าไม่รอดอยู่ นะคะ อันนี้คือไม่ได้แน่นอนไม่ผ่านค่ะ เหมือนทุกคนต้องแบบ ใส่ เสื้อแบบ ใส่เสื้อนะคะ แบบใส่เสื้อแขนยาวก็ได้แขนสั้นก็ได้แต่ว่าต้อง ปกปิดแนบเนียนนิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง ความแนบเนียนมันอยู่ในความที่เราแต่งตรงนั้นนั่นเองค่ะ โอเค ซึ่งมันก็จะแบบสวยๆแล้วนะคะ ถ้าแบบปิดเนียนกว่านี้มันก็จะยิ่งสวย สวยนะคะ โอ้โห มันก็จะยิ่งสวยเลยค่ะ มาซึ่งอันนี้เราก็แต่งให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูของอีกอันนึงกันเองเลยค่ะ กดไปอวตารก่อนนะคะ แต่ว่า อุ๊ย ลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ Marketplace นะคะ กดไปร่างกายก่อน แล้วก็ให้กด3ขีดอีกนะคะ กดไป ราคาต่ำไปสูง กดปรับใช้นะคะ แล้วก็ให้หา นินเซ่นั่นเองค่ะ นินเซ่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวต้อง หาก่อน อันนี้ลินเฉยๆไม่เอานะคะ ซึ่งเราจะหา ลินเซ่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง รู้แล้ว เอาใหม่ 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 นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปกด เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้บอกราคาต่ำไปสูงเนี่ย อันนี้คืออยู่ในร่างกายนั่นเอง โอเค โอเค reset ใหม่นะคะ ให้ทุกคนหาลินเซ่นั่นเอง อันนี้ลินซี่ไม่ใช่หรือใช่หรือเปล่า น่าจะตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กดเอาเลย มาถ้าใครกดเอาเสร็จนะคะ กดไปที่ปรับแต่งแล้วก็ กดไปในศีรษะและร่างกายนะคะ ให้กดไปในลำตัวค่ะ แล้วก็ กดเอาวันนี้นั่นเอง แบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ ไม่ต่างกัน นะคะ แล้วก็อันต่อไป ให้เรากดแขนซ้ายนะคะ ซึ่งซ้ายอยู่ฝั่งนี้ <laughs> รู้ด้วย นะคะ แล้วก็ให้แบบ หาเนนเซ่นั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นอันนี้นั่นเองนะคะเนี่ยอันนี้ โอเค แล้วก็เอาทั้งแขนซ้ายแขนไม่ใช่ขวา ขาซ้ายขาขวาเลยนะคะ โอเค กดไปค่ะ แล้วก็ มาเดี๋ยวเราไป เข้ากันเลย อันนี้นะคะซึ่งอันนี้นะคะเราอยากรู้ว่ามันคือเซิร์ฟคนไทยเหรอ ไม่เลย เมื่อกี้เซิร์ฟคนไทยล้วนๆนะคะ ซึ่งอุ๊ย ได้อยู่ร่วมกันกับเพื่อนเราด้วยนะคะมาเดี๋ยวอันนี้แต่งที่ไกลๆนิดนึงนะคะเพราะว่าสาธารณะน่าจะมีคนมา นั่นไง เจอแหละ ว้าย หนีไอเด็กผี น่ากลัว นะคะซึ่ง รู้แล้วแต่งตรงไหนดี นะคะเรารู้แล้วว่าแต่งตรงไหนดีนะคะเราจะใช้พ็อป นั่นเองกับ บันไดอันนี้นั่นเองไม่ใช่บันไดนะคะ บันไดซึ่ง น่าจะวางไว้ตรงนี้นั่นแหละ โอเคนะคะแล้วก็ วิคิดว่าไม่ต้องใช้พ็อปแล้ว ไม่ต้องนะทุกคนต้องหยิบพ็อปออกมาแต่ว่า หยิบพ็อป แต่เราจะไม่ได้แต่งตรงนี้เราจะอยู่ข้างบนอีกที่หนึ่ง yes แต่งตรงนี้แหละ เด่นๆดี นะคะซึ่งเราก็จะเอาเก้าอี้ออกนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เอาสีออกเลยแล้วก็เอาเก้าอี้ดอกไม่ บันไดออกนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา reset ใช่ไหมแล้วให้ทุกคนเนี่ยแบบ เอาให้ทุกคนแบบเอาเสื้อที่มันอยู่ข้างในอ่ะห้ามแบบมีเสื้อแขนสั้นแขนยาวอะไรประมาณเนี้ยแบบเสื้ออย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะ มีความเนียนนะคะซึ่งมันก็จะมีความเนียนเน่านั่นแหละค่ะ ถ้าแบบเนี้ยมันก็จะเห็นเลยว่า เคสตัวผอมนะคะซึ่งมันก็จะไม่ได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งมันก็ไม่เห็นเหมือนกันแต่ขอให้แบบเอาเสื้อที่มันอยู่ไว้แค่ข้างในข้าง แขนซ้ายแขนขวาไม่เห็นนะคะแล้วก็ ส่วนให้ทุกคนเนี่ยแบบ ส่วนกางเกงนะคะขอแบบ กางเกง <coughs> มาเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งตัวให้กันนะคะพอเริ่มเอาอันไหนเนี่ยมันก็จะสวยขึ้นนะคะอย่างแบบเสื้อตัวเนี้ย มันก็จะสวย สวยเลิศเชิดนะคะ หรือถ้าจะเป็นอันเนี้ยมันก็สวยเหมือนกันอะ สวยอะ เหลือเนี้ยมันก็จะสวยนิดนึงแต่มันก็จะเห็นดำๆตรงนี้นิดนึงนะคะซึ่งทุกคนก็ต้องระวังให้คนเห็นด้วยอันเนี้ยกำลังได้เลยพอดีเป๊ะ นะคะ ซึ่งใส่อันนี้เสื้อแบบนี้นั่นเองอุ๊ยก็สวยเหมือนกันเหมือนได้เป็นงานราตรีเลย <laughs> อันนี้นะคะเหมือนเป็นงานปาร์ตี้นั่นเอง ไหนลองแบบนี้แล้วโหวันนี้ก็ยิ่ง โชว์เวิร์ดใหญ่เลยนะคะซึ่งถ้าใครชอบแบบนี้ก็บอกกันได้เลย นะคะ มาเดี๋ยวเราว่ามานี่ต่อดีกว่า แค่นี้ปะไม่ใช่ อันนี้ตัวนี้เอ้าไม่ใช่ แล้วมันคือตัวไหนถ้างั้นกดไปให้หมดเลยแล้วกันจะได้รู้ อ๋อนี่ไง โอเคนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งต่อกันเลยค่ะ <laughs> ซึ่งเรานะคะ ซึ่งเรานะคะก็ต้อง นะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาเลือกทรงผมกันค่ะ ทรงผมอย่างนี้โอ้โหยิ่งฟุบฟับฟุบฟับไปใหญ่เลย อันนี้คือเอาทรงผมยังไงดีเอาแบบทรงผม แบบเฮงเฮงรวยๆอะไรประมาณเนี้ย อันนี้นะคะเราเคยใช้ไปแล้วค่ะกับคุณแม่นะคะซึ่ง คุณแม่ที่ลูกนะคะรักเป็นสามเศร้านะคะซึ่ง ใครรักแม่บ้างก็คอมเมนต์กันหน่อยนะคะซึ่งอันนี้คือ ผู้ติดตามยังล้ออยู่เลยค่ะ ชีวิต จะบ้าตายนะคะ อันนี้เอาแบบ วิมันเริ่มมีทรงผมสีดำเยอะขึ้นอะ โอเคนะคะซึ่งเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาแต่งตัวแม่ต่อนะคะมาค่ะแม่ก็จะคือแบบสวยๆนะคะ แม่นะคะแต่ว่าแม่นะคะคือเสื้อผ้าง่ายมากเลยทุกคน เสื้อผ้าเป็นเหมือนงานแต่งงานเนี่ย แม่แต่งตัวแบบ นี้นั่นแหละ เดี๋ยวคิดว่าเสื้อมันดู introvert เกินไป แม่นะคะคงอาจจะแบบ แต่งตัวแบบเนี้ยแนว แล้วก็ มาเราว่าเสื้อแม่ก็เหมือนเดิมนะคะ เสื้อพ่อก็เหมือนแม่นั่นแหละ นะเสื้อแม่ก็อย่างนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นพี่สาว คนโตสุดนะคะ ซึ่งคนโตสุด ทรงผมนี่คืออยู่ข้างๆแม่เลยหรือว่าไม่ข้างแล้วอะ เมื่อกี้ยังเจออยู่ข้างๆแม่ ไหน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 อีปิติโสภควา อาจัชานันชันโอ้ ไม่แกงนี่หว่า โอเคคลิปนี้ก็ต้องปิดกันนะคะบ๊ายบายค่ะ ซึ่งก่อนที่จะปิดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแบบ เพิ่มเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะคะ ซึ่งพี่ก็น่าจะเสื้อแบบนี้แหละทีนี้ก็ต้องปิดกันนะคะบ๊ายบาย